สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 26 นะครับผม สำหรับวันที่ 26 แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 1 กับ 3 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมที่เข้านะมา 11 นะครับผมสายเบิ้ลนะครับผมในรอบเฉพาะกิจ และก็ 55 ในรอบพิเศษ สำหรับในรอบปกตินะครับผมมา 13 ตัวเด่นนะครับผม แล้วก็ 83 ในรอบ VIP นะครับผม แล้วก็ 36 สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม แอดมินจะคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ VIP นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 27 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม จะอยู่ที่ 3 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผมมี 3 2 3 4 3 5 3 7 และก็ 39 สำหรับ 4 นะครับผมมี 4 1 4 2 4 5 4 6 และก็ 47 สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น 12 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 22 33 44 77 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมเป็น 043 034 137 341 แล้วก็ 846 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ